สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีวาวาติจีนะครับ ในพม่านะครับ ในย่างกุ้งนะครับ ก็คือเป็นสถานีที่อยู่แถวชานเมืองย่างกุ้งนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศครับเป็นไงครับผม สถานีสถานีนี้อยู่ตรงตรงข้ามกับมหามหาลัยดากงซิตี้นะครับ มหาลัยชื่อ Yangon University of Economics นะครับ
นี่ผมทำเยอะๆผมทำเยอะ
อันนี้เป็นคนไทยอ่าพี่ชื่ออะไรนะพี่
พี่นำชัยครับ
พี่นำชัยนะครับ ก็คือเป็นผู้รับเหมาเนอะอยู่ในบริษัท
ผู้รับเหมาคือ
ชื่อเหมือนลูกชิ้น
อ่าโอเปอเรเตอร์
โอเปอเรเตอร์คือบริษัทที่ได้สัมปทานคือบริษัทญี่ปุ่น
เนี่ย
นะครับ ก็คือมาทำในส่วนของสถไอ้รางเนอะ
รางรถไฟ
รางรถไฟตัวนี้ก็รางรถไฟนะครับ ซึ่งพี่เขาเขาทำมาตั้งแต่มันดาเลไอ้บาโกเนอะ
ย่างกุ้งอ่าบาโกบาโก
อ๋อทำตั้งแต่เมืองบาโกโหสาวดีนะครับ ตอนนี้เขามาถึงในจุดที่เข้าใกล้ย่างกุ้งละ
ใกล้ย่างกุ้ง
ตอนนี้ชื่อสถานีอะไรนะครับ
วัตจี
วัตจีนะครับ ตรงนี้คือแล้วก็จะมีชุมชนเห็นไหมชุมชนนะครับ คือบรรยากาศคือคือบรรยากาศคือชนบทในชานเมืองย่างกุ้งเลยอ่ะนะนะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับ
ย้ายย้ายย้ายตรงนี้
อ๋อย้ายย้ายสถานีเหรอ
อ่าตรงนี้ตรงนี้จะเป็นสถานีใหม่พี่
แล้วระวังเมียไว้
ไม่หาย
อ๋อ not same not same ไอ้ stone
ก็คือเป็นในส่วนของไลเวที่เขาก็มีการรับเหมานะครับ ตอนนี้สร้างมาถึงจุดนี้แล้วคือจะต่อไปถึงเมืองย่างกุ้งเนอะตอนนี้คือโปรเจกต์เนี้ยเดือนนี้จบแล้ว
ตรงนี้จบหมดแล้ว
ครับโปรเจกต์เนี้ยเดือนเนี้ย
เจ็ด
จบแล้ว
ไม่ไม่ไม่เดือนปีหน้า
อ๋อปีหน้าจบ
ปีหน้า
ปีหน้าจบนะครับ
ไอปีหน้ากรกฎา
แล้วไปสิ้นสุดที่ไหนอะพี่
อ่าเดนยี
ย่างกุ้งอะตรงไหน
สถานีอะไรนะสุด
ปะสุนดอง
ปาสุตอง
ปาสุนอง
ฮะ
ปาสุตอง
ปาสุนอง
พระพระพระสุตองนี้อยู่ตรงไหนอะในย่างกุ้งเหรอ
อยู่ตรงโปวันน่ะมันมีโปวันอยู่ตรงนั้นโปวันปาสุนอง
ยายายังกง after ปะสุนอง
โอเคก็คือในในส่วนของยังยังกอนเนอะ
ยังอยู่ในย่างกุ้ง
ยังอยู่
ปาสุนอง
ก็คือ ดี เอ็น
ในเมืองย่างกุ้ง
คือ finish คือยังยังกอน City โอเคยังกอน City นี่อยู่ในเมืองยะเมืองย่างกุ้งแหละคือเขาก็ต่อจากเมืองปะโกเนอะตรงนี้ railway
เริ่มต้นจากปะโค
จากปะโก
จากปะโกนะครับก็คือรับเหมานะครับ แต่ว่าในในส่วนของผู้รับเหมาเนี่ยก็คือมีคนไทยนะครับมามาทำงานในส่วนนี้นะครับ แล้วเราก็มีการเจอกันในในส่วนของในพม่านี่แหละก็มาเจอพับพบปะกันก็โอเค มาสังสรรค์กันแล้วก็นะครับแลกเปลี่ยนในส่วนของประสบการณ์เนอะ
อ่า
ประสบการณ์ต่างๆนะครับ
อ๋ออ๋อเป็นเลย
อันนี้เป็นหมู่บ้าน เล็ก
นะครับนี่ก็คือสถานีไลเวย์นี่ก็กำลังคือสร้างตรงนี้สร้างใหม่เนี่ย
ใหม่หมดเลย
เนี่ยเนี่ยเพิ่งจะสร้างนะตอนนี้เพิ่งจะสร้างนะครับ
นี่ร้านใหม่หมดร้อยปอนด์
กำลัง เนี่ยกำลังจะทำนะครับแล้วก็ไปต่ออีกอีกประมาณกี่กิโลนะครับ
สิบหกกิโลจาก Ywar That Gyi ไป
ตรงนี้คือสถานี Ywar That Gyi ก็ต่อไปอีกสิบหกกิโลก็ถือว่าจบโปรเจกต์นี้แล้วโปรเจกต์นี้ก็จบแล้วนะครับก็ปีหน้านะครับกรกฎาคมปีหน้าจบแล้วครับ
จบโปรเจกต์ปีหน้า กรกฎาคม
นะครับก็ เป็นชีวิตส่วนหนึ่งของคนไทยนะครับที่ทำงานในต่างแดนนะครับผมมีก็หลากหลายอาชีพนะครับ โอเคครับผม
อ้าวแล้วอย่างนี้สถานี
บรรยากาศเป็นไง
ยอดสุดยอด ชีวิตเกิดมาพะเยาไม่มีรางรถไฟพี่
ตอนเอ้ตรงเนี้ยไอ้สถานีอะไรนะ
วัตจี
Ywar That Gyi สถานี Ywar That Gyi นะครับ ตอนนี้เราก็มาเยี่ยมชมสถานี Ywar That Gyi นะครับ
โห
จริงๆเป็นสถานีที่
ชื่อสถานีก็หลุดถลอกขนาดนี้
อ่าเป็นสถานีที่อ่า เกิดขึ้นใหม่จริงๆตรงนี้เป็นสถานีเก่านะเดี๋ยวตรงนี้เห็นบอกว่าจะทุบทิ้งถูกทุบทิ้งด้วย รางรถไฟตรงนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับแต่ก่อนจะมีแค่รางนี้รางเดียวนะครับ ที่ถูกสร้างเพิ่มคือตรงนี้ นะครับ
ดูเด็กเก่า
ในเมืองเพื่อจะเข้าในส่วนของเมืองย่างกุ้งนะครับ
เก่าขนาดไหนดูป้าย
มาจากเมือง
ดูป้ายเด็กถลอกหมดแล้ว
มาจากเมืองบาโกนะครับเขาสร้างต่อมาจากเมืองบาโกบาโกคือเมืองหงสาวดีนะครับ อ่าอันนี้สถานีดั้งเดิมครับเดี๋ยวดูป้ายก่อน นี่ครับ หนังสือแทบไม่เห็นละ เป็นชุมชนแถวชนบทนะครับพูดถึงชนบทก็ชนบทนะครับอยู่ที่แถวชานเมืองย่างกุ้งนะครับแถบชานเมืองเลยนะครับเพราะว่า เส้นทางนี้ก็อีกอีกนิดเดียวก็จะไป ออกเมือง บาโกนะครับเข้าในส่วนของเข้าเขตเมืองหงสาวดีครับหรือเมืองบาโก ในส่วนของในคลิปนี้นะครับผมก็มาถ่ายคนเดียวนะครับก็คือในส่วนของเบอร์ไม่มาถ่ายด้วยมือถือนะครับอาจจะมีการ อ่าสั่นสะเทือนนิดหน่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชุมชนแถวสถานีวัด Ywar That Gyi นะครับ ซึ่ง ก็เป็นชุมชนนะครับขนาดขนาดเล็กนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายในชุมชนกัน ตอนนี้ฝนก็ตกปล่อยๆนะ เป็นชุมชนแถวชานเมืองย่างกุ้งนะครับ ก็แถวสถานีรถไฟนะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเงียบสงบนะครับ ไม่เหมือนกับในตัวเมืองย่างกุ้งนะครับ เพราะว่า คนก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็ มีทุกอย่างนะครับ ในให้เลือกสรรนะครับ ไม่ไม่ได้ขาดแคลนอะไร เพราะตรงนี้ก็ เป็นเหมือนตลาดนะครับ ขายทุกอย่างเลยนะครับ นี่ได้คือให้เห็นบรรยากาศแบบ จริงๆของในส่วนของทาง วิถีชีวิตของชาวพม่านะครับ ที่อยู่แถว ตามชานเมืองนะครับ ถ้าเดินตรงไปข้างหน้านี้จะเป็นในส่วนของถนนใหญ่นะครับ แต่ว่าผมคงจะเดินไม่ถึงนะครับ เพราะว่า ในฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะเป็นมหาลัยนะครับ มหาลัยดากง University นะครับ ก็โอเคก็ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับ ในส่วนของ ชุมชนแถวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งของชาวพม่านะครับ ซึ่ง ถามว่ามันไม่ได้แตกต่างกับบ้านเราเท่าไหร่นะครับกับเมืองไทย เพราะว่าถ้าเทียบกับทางวิถีชีวิตตามชนบทนะก็ไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็น slow life นะครับ ชีวิตที่ ผมว่าในเมือง กรุงหลายๆคนก็ถวิลหานะครับ เพราะว่าชีวิตแบบนี้หาได้ยากนะครับ ซึ่งไม่ต้องแข่งขันอะไรมากใช้ชีวิตเป็น ตามแบบปกตินะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูกันต่ออีกทีครับผม
แต่เด็กผมเคยเห็นรถไฟวิ่งยาวมากที่อินเดียมัน
ตอนนี้รถไฟกำลังวิ่งเข้ามานะครับ
ระยะเบรกเนี่ย
แต่ว่ารถไฟวิ่งเข้ามาในส่วนของในส่วนของไลเวย์เก่านะครับวันไลเวย์หนึ่งเส้นนี้นะครับเนี่ยเส้นนี้ เพราะว่าตรงที่อ่าที่เขามาทำเพิ่มคืออีกสองไลเวย์นะครับตรงนี้ครับ คือทำตั้งแต่เมืองบาโกของสาวดีนะครับ เข้าในส่วนของเมืองย่างกุ้ง
ที่
He work ไอ้ his home
เมืองพม่านี้ในส่วนของถ้าวิ่งตามต่างจังหวัดนะครับเขาก็ยังนิยมในส่วนของโดยสารในส่วนของรถไฟอยู่นะครับ เพราะว่ารถไฟเนี่ยจะราคาค่อนข้างถูกมากๆนะครับ ถูกมากๆ
His life in train six day
เออ
เนี่ย
อ่ะพี่ในค่าโดยสารรถไฟพี่รู้ป่ะว่ามันเดินทางมันเท่าไหร่อ่ะไม่รู้ราคาใช่ป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ต้องถามเย For uh, ticket
Ticket
for จากปาโคคำยังกุ้งคำมัน
บาโก from ย่างกุ้ง
အာ
how how much
ကိုရန်ကုန်ရေးနောင်သူ့အတွက်
ดูเลย
two hundred
ดูเลยจัด
โอ้ยสองร้อยจานถูกมากๆนะครับ รถเมย์ยังสามร้อยจานนะครับ ก็คือถามน้อง
ถ่ายรถไฟด้วยถ่ายรถไฟด้วย
บ๊ายบาย
อ่านะครับ เดี๋ยวดูนะครับบรรยากาศของรถไฟนะครับ ค่ารถไฟจากเมืองย่างกุ้งถึงเมืองบาโกแค่สองร้อยจานนะครับสองร้อยจานนี่คือประมาณ
ลงโม่
สามบาทนะครับ ถูกมากนะครับ
จอด
เพราะย่างกุ้งถึงเมืองบาโกนี้ก็ประมาณร้อยกว่ากิโลนะครับค่อนข้างไกลนะครับ
ลงนู่น
ก็เป็นส่วนหนึ่งถึงในการขนคมนาคมของทางย่างกุ้งที่ชาวประชาชนทั่วไปเขานิยมเพราะว่าราคาค่อนข้างถูกนะครับสองร้อยจานถูกมากนะครับสามบาทเองนะครับ ถือว่าเป็นในส่วนของปัจจัยส่วนหนึ่งนะครับ ที่ในการคมนาคมของเมืองย่างกุ้งที่เขาจะต้องพัฒนานะครับ พัฒนานะฮะ
เขาถึงบอกว่าตอนนี้มันมีการเรียนวิศวกรรมรถไฟ
บ้านบ้านเรารถไฟวิ่งเป็นสถานีก็ครั้งหนึ่งก็กี่บาทนะ ในในกรุงเทพนี่ผมว่าก็สถานีละประมาณ น่าจะห้าบาทป่ะ
ห้าบาทสิบบาท
ไม่รู้ จำไม่ได้
ต่อสถานีห้าบาทนะ ในกรุงเทพผมจำได้ว่าต่อสถานีนะ อย่างลาดกระบังไปนู่นไปนี่นะครับ แต่อันนี้คือจากเมืองบาโก
ยังกุ้ง
ไปย่างกุ้งนะครับระยะทางประมาณร้อยกว่ากิโลนะครับร้อยกว่ากิโลนี่แค่สองร้อยจาร์ดประมาณสามบาทนะครับ
เหมือนจอดนั่นน่ะ แต่ทำไมไปจอดตรงนู้นวะ
สูงมาก
สถานีอยู่ตรงนี้เว้ย
สถานีอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เขาไปจอดนู่นเลยนะครับแต่ตัว
สถานีใหม่
แต่ตรงนู้นเป็นสถานีใหม่นะครับ เพราะว่าเขาจะมีคอนกรีตยาวเลย
อันนี้ใหม่
ไปจอดอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้น่าจะน่าจะทุบทิ้ง
ตอนนี้กำลังสร้างตรงนี้
กำลังจะสร้างสถานีใหม่อยู่ตรงนู้นนะครับ
มันก็เลยจอดตรงกลาง
นี่ครับ ก็เป็นในส่วนของการคมนาคมของชาวเมืองพม่าที่อ่าย่างกุ้งนะครับ ก็คือไม่ใช่ย่างกุ้งอย่างเดียวนะครับ คือของประชาชนพม่าทั่วทั่วไปนะครับ
ครึ่ง
ก็คือคมนาคมตรงนี้เป็นถือว่าผมยอมรับอย่างหนึ่งครับ ในส่วนของคมนาคมของพม่านี้เขาค่อนข้างที่จะค่อน support ของประชาชนมากนะครับ รถเมล์เขานะครับ ในส่วนของ
ใครได้นะ
ไม่ว่าจะรถอาแอร์หรือทั่วไปนะครับสามร้อยจานนะครับ ตลอดสายนะครับ ราคาเท่ากันนะสามร้อยจานคือประมาณสี่บาทเท่านั้นครับ วิ่งตลอดสายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ผมว่าพม่าเป็นจุดดีจุดเด่นส่วนหนึ่งที่
ทำไมจะไปร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เขาใน support ในส่วนประชาชนนะครับ
อ้าวคราวที่แล้วคุณไม่ได้ไปด้วยเหรอ?
นะครับในช่วงยามเย็นนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับ ก็ตามสถานีรถไฟนะครับ ชาวบ้านเขาก็ก็
มันอยู่ระหว่าง
เหมือนเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเขามานั่งเล่นกันอะไรต่างๆนะครับ
แถวรังสิตนครนายกเลยทางไป
ไม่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 
รถไฟมาทีก็ค่อยขยับขยายอ่าเคลื่อนย้ายกันนะครับ
ဒီညဒီစစ်ဆိုတာကောင်းတယ်နော်
ถือก็ถือว่าเป็นวิถีที่ค่อนข้างที่จะ
ဒီ ဆိုတာလို့
เอ่อโอเคนะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นในในส่วนของบ้านเราสักเท่าไหร่นะครับผม
အဘီ အနေနဲ့နားထောင်တာလား
เมียนมา บัดดี้บูนะทอง
အာနားထောင်
ไลท์อินอังกฤษ
အာ
เออไทยตุรกี
ตรงนี้ก็เป็นกลุ่มของคนไทยนะครับ
အာအာ
ที่มาทำงานกันอยู่ในเมืองย่างกุ้งนะครับ ก็สนทนากัน
စနေ အဲ့တော့တုံးတုံး
ตอนนี้ น้องคนนี้เสื้อแดงก็เป็นเป็นพม่านะครับแต่ว่าพูดภาษาอังกฤษได้นะครับ
ကာကြောက်လို့ကျွန်တော် ကျွန်တော်လည်း သိမသိ ဟို
ก็เลยสนทนากันอยู่นะครับผม
ဒီကချင်း ဘလို့ ဆိုတော့ မသိဘူးစနေအဲ့တော့တုံးတုံးဆောင်းတဲ့ဆောင်းအေး
ห่วงเนี้ยขึ้นไป
ก็เหมือนไทยอ่ะพี่
แล้วเขาก็รับไปผมไม่รู้ห่วงนี้มันมีอะไรมีจงกุญแจอะไรบ้าง
ผมเคยเห็นที่ไทยที่มันเอาคล้องอ่ะโคตรเร็วอ่ะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวดูเด็กพอมาปุ๊บไอคนนี้เขาจะส่งห่วงปุ๊บมึงก็จะรับปั๊บ
ห่วงที่เขาคือความหมายอะไรพี่ เหมือนที่ไทยที่เขาไปคล้องอ่ะ
เขาส่งอะไรมันเหมือนกุญแจป่ะ
ส่งเวลา
อ่าส่งเวลา
ส่งเวลา
ส่งเวลาจากสถานีนี้ไปสถานีนี้
ใช่โคตรเร็วเลยนะ
อ่า
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูเด็กเขาก็ส่ง
ใช้เวลาเท่าไหร่
โอ้ยอย่างพม่ายังอ่อน อย่างไทยแม่ง
คือเราดูอย่างนี้เหมือนช้านะ
นี่
เออเอาเกี่ยว
เนี่ย
ช้า
เออช้าแต่
นี่อยู่ประมาณความเร็วอยู่ประมาณสิบ
แต่ที่ไทยอ่ะเอาเกี่ยวเองเลยอ่ะ
อ้าวล่วงล่วงล่วง
เวียงเวียงเวียงวัง
ร่วงหล่น
ห่วงเวลา
ห่วงเป็นห่วงเวลา โอ้ยได้ยาวอ่ะ
ตรงนี้ก็เป็นขบวนรถไฟนะครับที่วิ่งออกจากเมืองย่างกุ้งนะครับ ออกจากเมืองย่างกุ้ง ซึ่งจะวิ่งไปในส่วนของ
อ๋อนี่เข้า
อ่าในส่วนนอกเมืองนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่นี่ไปปะโกไปปะโก
ไปดิไปบางโกดิ
อ๋อไปพุโก
มันทะเล
เออไปบางโกดิ
อันนี้เมาะเมาะลำไยมั้ย
ไม่เห็นป้ายอ่ะ
ไม่รู้ คือสายสายสายกันนี้วิ่งไหนอ๋อมอลำไยเหรอ
นี่ไง เนี่ยเมาะลำไยเปล่า
อ๋อก็คือสายกันสายรถไฟคันนี้นะครับ พี่เขาบอกว่าไปมอลำไยนะครับ
อัปเปอร์คลาสคืออะไรไม่มันต้องติดตาร์ท
มอลำไยคือในส่วนของเมืองมอตมะนะครับมอตมะนะครับ
อัดอัดซีอัดอัดแจ๊อะไรวะ
ไกลนะครับค่อนข้างไกลหลายประมาณเกือบสองร้อยกิโลนะครับ ถ้าจากเมืองย่างกุ้งนะครับ ถ้าว่าไปมอตมะจริงนะครับ เมืองมอลำไย
จันเขา วี ไอ พี โนมีหนึ่งสองหนึ่งสองใช่
แต่ไม่เห็นเขียนว่าที่ไหนเนี่ยยังยังยังอยู่
บ้านเรา วันนี้ที่จะฟอมมันทะเลมันทะเลพรุ่งนี้เช้าเนี่ยมันทะเล
นี่มันรถเสบียงเนี่ยนี่รถเสบียง upper class sleeper ตู้นอนตู้นอน
อันนี้มีตู้นอนด้วยใช่ไหมไอ้ตรงนี้คือตู้นอนอ๋อนี่คือตู้นอน
ตู้นอนเนี่ย ตู้นอน ordinary
บ๊ายบา
โอ้ยาวเนาะยาวนะ
ย
ค่อนข้างค่อนข้างยาวนะครับ ถ้าการขนส่งที่ออกต่างจังหวัดของพม่าก็นิยมรถไฟนะครับถือว่าประหยัดสุด
แล้ว ที่
แล้วก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยด้วยนะครับ
เก้าแล้ว เก้าแล้ว
แล้วไม่ไม่ติดเวลานะครับ ถ้าว่าไปรถทัวร์เนี่ยเขาจะไม่ติดเวลาเคอร์ฟิวคือเที่ยงคืนนี้เขาต้องจอดรถแล้วนะครับ แต่รถไฟไม่มีจอดครับวิ่งได้ต่อเนื่องเรื่อยๆ
สอง
ตู้ห้ามล้อ
รับเกต ลักเกตตู้ห้ามล้อลักเกตเหมือนเก็บของ
เก็บของเก็บของ
ได้เสบียง
ตู้เสบียง
โอเคครับอันนี้ก็คือทีมงานในส่วนของอ่ารถไฟ
แมคโครแมคโครอ่ะ
This one, this one.
แมคโครวิ่งบนราง
อันนี้วิ่งบนรางก็คือในส่วนที่เขาในไม่ใช่ไอ ที่
Nice to meet you.
ทำที่ในการสร้างรางรถไฟใช่ปะ
ใช่
อ๋อสร้างรถไฟ
ใช่
นะครับ อันนี้ก็เป็นทีมงานพม่านะครับ
Nice to meet you.
พอดีเขาเดินมาก็เจอกันพอดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันพอดี
เป็น
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์เดออนไทยแลนด์เนี่ย
นะครับก็
อ๋อจะใช่
ก็คือถือว่าเป็นมิตรภาพนะว่าคนไทยกับพม่านะครับแล้วก็ถือว่า ถามว่าเราอยู่เมืองพม่าเนี่ยเขาก็
Today เอ่อ
โอเคนะครับ ในส่วนของมิตรภาพต่างๆนะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับ มิตรภาพดีมากๆ ไม่เหมือน
เมื่อกี้เป็น
ว่ามีความแตกแยกอะไรต่างๆ
นี่ไง
ไม่ใช่นะครับ นี่ครับ
Like this.
นี่เป็นส่วนของแรงงานพม่าที่
Working อ่ะ
อยู่ในเมืองพม่าที่ในส่วนของที่ทำ
working อะไรนะได้เขาเรียกอะไรนะ
ในส่วนของรางรถไฟนะครับทำในส่วนของรถไฟ
ติด
ในทีม
You job you can working
ในทีมของพี่เขานะครับ พี่พี่นี่คนไทยนะครับผม
นี่ mechanic ไปได้
อ่าแม่คดีโอเค
อ่า
ไปเจอช่างกุ้งตา
อ่ะทั้งคู่ไม่มานี่หว่า
ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงครึ่งนะครับ ในพม่านะครับหกโมงครึ่งละ ก็บรรยากาศในช่วงเย็นนะครับ เดี๋ยวขอให้ดูบรรยากาศนะครับ ถือว่าในพม่าตอนนี้ก็คือ ถือว่าเป็นที่รางรถไฟก็เหมือนที่พักผ่อนหย่อนใจของเขานะครับ คนจะมานั่งกันเต็มเลย
คือไม่มีใครแตะต้องมันได้แล้วพี่